ครับปลูกแตงครั้งแรกของผม โอ้ แตง ครับสมบูรณ์มากนะครับ ก็มันแทงยอดออกมาเลยนะครับ นี่ครับ แทงลูกออกมานี่ครับ ขึ้นมาข้อ ทุกข้อเลยนะครับ นี่ครับ แทงตั้งแต่ข้างล่างมาเลยนะครับ มาข้อนี้ขึ้นมาข้อนี้ขึ้นมาข้อนี้ขึ้นมาข้อนี้ แตกหน่อออกมา โอ้โห ผมเพิ่งใส่ปุ๋ยไป ครับ ก็โดนลมโดนอะไรนะครับต้องมาไล่มัดมันอีกทีนึงนะครับนี่ครับ แบบนี้นะครับมันต้องไล่มัด ซึ่งเราก็จะใช้เชือกยาวหน่อยนะครับ ทั้งหมดประมาณ สองพัน กว่าหลุมก็ประมาณหนึ่งไร่นะครับถ้าผมคำนวณดูนะครับ นี่ครับมันออกมาแทงทุกข้อเลยนะครับ ข้อนี้ข้อนี้ นี่ครับ สุดยอดมาก ครั้งแรกเลยครับที่ปลูกแตง โอ้โห แบบนี้ อันนี้คือครั้งแรกนะถ้าครั้งต่อไป น่าจะดีกว่านี้นะครับนี่ครับ ดอกออกมา เยอะมากนะครับแทงมานี่ แทงมาข้อนี้แทงมาข้อนี้นี่ครับ ยอดแทงออกมาปุ๊บก็แทงดอกแทงลูกออกมาเลยนะครับนี่ครับ ออกทุกข้อเลยนะครับ สุดยอดมาก นี่ถ้ามัดดีๆนี่ มันจะขึ้นมาสวยนะตั้ง เผอิญแม่ มัดไม่ดี <laughs> โทษโทษแม่ นี่ครับ คือว่าสมบูรณ์ โอ้โห เชื้อราก็คุมได้นะครับ พรุ่งนี้นี่พ่นฮอร์โมน หัดฮอร์โมนแล้วก็ตัวไอ้ กันหน่วยร่วง ลูกร่วง ครับ แมลงไม่กวนนะครับถ้ามีแมลงกวนก็จะพ่น นี่แมลงไม่กวนนะครับ เดี๋ยวดูฝั่งทางนู้นฝั่งทางนู้นที่โดนน้ำท่วม อ๋ออันนี้น่าจะรากเน่านะครับ เวลาให้ปุ๋ยเยอะมันก็รากเน่านะอ่า ก็เสียหายกันบ้าง บางทีก็มัดมันหักบ้าง มันไม่มัดตั้งแต่แรกนะครับ อืม แถวนี้คือสภาพดี ก็ถือว่าดีครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เป็นโรคเสียหายเยอะ นะครับ โอเคครับ ฝากเป็นกำลังใจครับ กับช่างลี่